ไม่ไม่ยังไงฉัน ต่อยเด้อ ไปดีกว่า โอ้ทนหมดแล้ว หมดแล้วครับ มาดูสถานการณ์กันว่ามันจะมาไปไหน มาแล้ว ก็มาดิพวกเรามีสองอืมเออ พวกเราจะสู้ได้เหรอโอเค อืมเจอฉัน เออ อืม เออ เราซื้อนี่เนอะ อืม นี่นะนี่นะนี่ เฮ้ยนี่ปืนสตอมว้าว นี่มานี่ ก็จะส่วงเลย โอ้นี่นะนี่นะ ว้าว โอ้ย โอ้ย เอาของไปฟาดไปกินก็ไป อืมนี่ เจอมัดหนีโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจอได้ เฮ้ยเว้ยเจาะตาเข้าไปว้าว เอาไฟไปกินโอ้ย เฮ้ยอะไรเด้อ ตัวปลอมอย่างนั้นเหรอไอ้บ้าโถ่ตัวปลอมนี่ ว้าวโอ้ไม่นะว้าว เออเออ เออเออ โอ้ย ไม่นะปืนฉัน เออ โอ้ เอ้ยโอ้โห โอ้ แย่มาก